ฝากกดติดตามกดไลค์ให้น้องเจด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทาง YouTube ทุกๆท่านค่ะ วันนี้เราได้กล้วยมานะคะ เราจะมาทำกล้วยฉาบกันค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเอากล้วยมาล้างน้ำก่อนนะคะ มามาแกะออกเป็นลูกๆ แล้วก็ล้างน้ำ เสร็จแล้วเราก็จะไปปอกเปลือกกันค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราเอากล้วยไปล้างเสร็จแล้ว เราก็จะเตรียมมาปอกเปลือกออกนะคะ เราก็จะมาแช่น้ำ เป็นน้ำมะนาว ใส่มีน้ำเปล่านะคะ แล้วก็มะนาว เกลือ เอาน้องพีเจเทมะนาวลงไปครับ
นี่เหรอ
ครับ เทลงไปเลย มะนาวหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็เกลือครับ นี่
จะหมดเลยเหรอครับ
หมดเลยครับ นี่เราจะแช่น้ำตอนเอากล้วยปอกเปลือกเสร็จเราก็จะเอากล้วยมาแช่ในนี้นะคะ เพื่อไม่ให้กล้วยของเราดำนะคะ เพื่อจะเราไปทอดจะได้ไม่ดำ จะได้มีสีสันสวย โอเคครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปอกกล้วยกันค่ะ ปอกกล้วยแล้วก็ไปแช่ในน้ำที่เราเตรียมไว้กล้วยของเราก็ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะเราแช่น้ำที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้น้ำมะนาวแล้วก็เกลือเพื่อไม่ให้มันดำนะคะ เวลาทอดกล้วยออกมาจะได้ไม่ดำ เสร็จแล้วเราก็จะแช่ทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ แล้วเราก็จะเอามาพักสะเด็ดน้ำ แล้วก็จะนำไปแช่ในตู้เย็นหนึ่งคืนค่ะ เหมือนกับว่าไปแช่ตู้เย็นเพราะว่าเหมือนกับเป็นน็อก น็อกไม่ให้มันมียางมันเขียวๆติดมาเวลาทอดจะได้ไม่ดำอะค่ะ โอเคค่ะ รอติดตามตอนต่อไปค่ะ นี่ค่ะ กล้วยที่เราปอกเปลือกแช่ตู้เย็นหนึ่งคืน เสร็จแล้วเราก็นำมาฝานนะคะ เป็นแผ่นบางๆแบบนี้ ด้วยมีดสองคม จะฝานแบบเป็นชิ้นยาวๆแบบนี้บางๆ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบกลมๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปทอดกันค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วลองเช็คน้ำมันดู อันนี้น้ำมันร้อนนะคะ เราใส่ใบเตยไป ให้มันหอมนะคะ ให้น้ำมันมันหอม เสร็จแล้วเราก็จะเอากล้วยที่เราฝานไว้ใส่ลงไป ค่อยๆใส่ไปทีละแผ่นนะคะ เพราะว่ากล้วยมันจะติดกัน พอเราทอดมาเรื่อยๆนะคะ กล้วยของเราก็จะฟังเสียง ก็จะมีความกรอบแล้วนะคะ นี่ค่ะ ถ้ากรอบอย่างนี้ก็คือได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้นมาพักไว้ เราก็จะทอดอย่างนี้จนหมดนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมาเคี่ยวน้ำตาลกันนะคะ ใส่น้ำไปนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ พอได้ที่แล้วเราก็ปิดแก๊สเลยนะคะ เราเอากล้วยที่เราทอดไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ เทลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะค่อยๆคนให้น้ำขึ้นมาน้ำตาลขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะทิ้งไว้ พอเราคลุกเคล้าจนเสร็จอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะทิ้งไว้ ให้เย็นค่ะ จนมีน้ำตาลเกาะเคลือบติดที่กล้วยนะคะ นี่ค่ะ หน้าตากล้วยฉาบของเราก็เสร็จแล้วนะคะ นี้จะสังเกตว่าจะมีน้ำตาลขาวๆ สีขาวๆเคลือบอยู่นะคะ นี่ค่ะ
กล้วยฉาบก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย